อยู่จ้ะ
พี่จะไปหาแม่ให้แม่เป็นผู้ช่วย
จะไปหาแม่ฉัน
แม่อยู่ใช่ไหม
อยู่จ้ะ
เดี๋ยวพี่จะเอาเอดไปฝากแม่
เฮ้ย
นี่อีกคนหนึ่งนี่
มียศเหมือนกัน
มี
ฉันใหญ่กว่าผู้ใหญ่อีก
ใหญ่กว่าผู้ใหญ่
ฉันได้เอดพระราชทานเอดหลวง
โอ้โห
มันไม่เคยได้ยินคำมิตรผลหลวงพระราชทานยี่เอดพระราชทาน
ก็เอดพระราชทานก็ขอได้กูก็เป็นแล้วดีมากไปทางไหนมีแต่คนหลีกทางให้ ขนาดขึ้นรถเมล์ธรรมดากูได้ยืนกูขึ้นไปเขาหนีหมดเลย
อย่าว่าแต่รถเมล์แต่กูยังไม่ใกล้มึงเลย
เฮ้ย
งั้นคุยกันไปนะพี่จะไปหาแม่
จ้ะพี่
ตุ๊เอาเอดไปฝาก
นวล
ฉันดีใจด้วยนะ
ยายแย้ม
ไป
จ้า
โม
ถึงแม้ว่าพี่จะมียศตำแหน่งเป็นถึงออกหลวง แต่ถ้าพี่ไปสู่ขอกับแม่บานแย้ม พี่เชื่อเหลือเกินว่าแม่บานแย้มเนี่ยยังไงก็ไม่รับพี่ยังไงก็รังเกียจพี่ นวล ถ้าหากนวลยังรักพี่อยู่ นวลไปอยู่กับพี่ ไปอยู่ในเมือง
พี่ลอย ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเมื่อพี่มียศถาบรรดาศักดิ์ คำพูดนี้จะหลุดออกจากปากพี่ พี่พูดแบบนี้จะไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยหรอ ฉันเป็นลูกมีพ่อมีแม่
ฟัง
จะให้ฉันหนีไปอยู่กับพี่ ชาวบ้านเขาจะว่ายังไงคนอื่นเขารู้เขาก็ต้องนินทา ถ้าพี่ไม่รักฉันก็ไม่เป็นไรฉันจะกลับบ้านไปอยู่กับแม่ฉันก็ได้
นวล ฟังพี่ก่อนสิ ที่ไปอยู่ ก็เพราะว่า ถ้าหากมีลูกลูกเราคลอดมา แล้วเราค่อยกลับมาขอเข้ามาแม่ ท่านก็คงจะไม่ใจร้ายใจดำเพราะสงสารเห็นแก่หลานของเรา
จริงๆนะจ๊ะพี่ ถ้าหากว่าพี่ให้คำมั่นสัญญา เมื่อวันไหนที่ลูกเราเกิดขึ้นมา เราจะกลับมากราบขอขมาแม่กัน ฉันนวล ก็จะไปอยู่กับพี่
ถ้างั้น พี่มีหน้าที่ต้องทำ เงินจำนวน500,000 บาทพี่จะต้องเดินทางไปนครถ้ำ แล้ว เราค่อยเจอกัน
ฉันขอให้พี่โชคดีฉันจะรอนะจ๊ะ
อ้าวหยุดทำไมล่ะเพื่อน
แกดูสิ ตอนนี้มันยามค่ำคืนแล้ว
ตะวันตกดินแล้ว
เราจะเดินทางต่อมันก็อันตรายนะ
ไม่เห็นหอยอันตราย
โอ้
สิงสารสัตว์มันเยอะแยะเรามองไม่เห็น
ใช่
กลาง
สิ่ง
ใช่
คืน
สำคัญเนี่ยเงินจำนวนเนี่ยต้องรักษาไว้ยิ่งกว่าชีวิตซะอีก
พระองค์บอกว่าเงินนี้ห้ามหาย
หายมีแต่หัวขาดอย่างเดียว
งั้นเราพักผ่อนที่นี่ก่อนก็ได้ ใต้
เออ
ตรงนี้แหละเหมาะที่สุดแล้วเพื่อน
ต้น ใต้ต้นสะเดา
หีบ้านมึงเขาเรียกสะดาวบอ
นี่เหรอ
โอ้ย
เดี๋ยวไปเจอ
อ๋อต้นจิก
ไปจิก <laughs>
เป็นนักวิจัยไงพวกมึง
พักผ่อน แต่ว่าในขณะที่เราจะ หลับนอนต้องแบ่งเวรยามกันก่อน
อ๋อไม่เอาเปรียบกัน ต้องมีคนนอนและมีคนเวรยาม
ใช่มันถึงจะถูกต้อง
แบ่งเวร
เองเป็นเวรหนึ่ง อันนี้เวรสอง
เวรสอง
เวรสาม
โอเค
พอแต่ฉันนอนไอ้กระยง เป็นเวรยาม พอแต่ถึงเวลาไอ้กระยงเวรยามฉันนอน โอ้ยเข้าใจอ่ะ
อะไรวะ เข้าใจ
กูนอนมึงยามพอแต่ถึงเวรยามมึงยามกูนอน
สรุปมึงได้ยามไหม
กูไม่ได้นอนทั้งคืนนะนี่นะกูยอมเสียเปรียบ
สรุปมึงไม่ต้องยามมึงเป็นผู้ใหญ่
เตรา
แต่เราเฮ้ยจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเองนอนพักผ่อนไปก่อน เดี๋ยวข้าจะร้องเพลงให้ฟัง
โอ้โหเสียงดีร้องเพลงกล่อม
ร้องเพลง
กลอม
ก็ดีเหมือนกัน
กล่อมให้นอน
ในเองก็เหนื่อยก่อนแล้วเนาะ
คลายเครียด
ใช่ เป็นเวรยามไว้ก่อนแล้วยังไงค่อยปลุกแล้วกัน ไอ้จริงเนอะไอ้น้องเกิดหางเครื่อง
เอ็เกิดหัวเครื่องม่านติ
หัวเครื่องเวกเดาแต่ก็แช่อย่างหรือไงมันที่ไร
ถึงเลิกปู
ไม่ แต่แช่อย่างรถอย่างนิ้งกำ
อ่ะ
ไอ้จริงนอนไปเพื่อนนอนไป
ฮึบ
แล้วกูจะหลับได้ไหมเนี่ยร้องมันขนาดนี้
ฮึบ เลือกมาเรียมใดดาบเคารพยายตามาเรียมใดดาบมนายเอ๋ยเคารพนามยายตากยงดองดงดอกกระดังอาคนบ้านโมมาดัลทำไมกยงดงดอกกระดังอาพองอาบ้านโมมาดัลทำไมจูบจุมมาบางโปรจูบจุมมาบางสไร ฮึบฮึบ จูบจุมมาบางปรอจูบจุมมาบางใส่บางปนเมืองไทยมาเมือลิเกวานโนขเมบางปนเมืองไทยมาเมือลิเกนอขเมโกนนอยากรามนายเวยเธอเตสเร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โครนโกนยากรามนายเอ้ยเธอเตสเรเมื่อมุกเมื่อนาขมาวเปคิวตะเกลิเกบุรีรัมย์เมื่อมุกโกนขมาวเปคิวตะเกบุรีรัมย์นี่ ไอ้จริงมันน้องนุ่ง เชบเชบ
เรื่องใดมาเรียมดอบไอ้ส่งเคารพตายเอ้ยสลึกใจมาเรียมดอบก็ส่งเคารพตายเอ้ยตะโกนบอก
ฮึบฮึบ
โกนไตรบ้านสมใจปีสนอง
น้องจริงเต้าอยู่เกรงมานายน้องสาบน้องจริงเต้าอยู่เกรงมานายน้องสาบลือมาเรียมได้ดาบเมื่อเรื่องตาเต้าติดลือมาเรียมได้ดาบเมื่อเรื่องตาว่าเต้าติดปราบตั้งบางสโรชงายมานายสโรปีด ปราบเตียงบางสโรชงายมานายสโรบิดเมื่อเรื่องตาเต้าติดถ้าน้องเกิดอย่างนาโด่งดอกกระดังงาเสนอทุกตอนนี้ ไปตอนนี้ก็จะได้เวลาเปลี่ยนเวรยามแล้วเพื่อน
อันนี้อาเอง
ไอ้เกิดเวรยามที่สองกูเป็นเวรยามที่สอง
สนะอันเด็กเสนอ
เองเป็นที่สามเองนอนก่อนไปเดี๋ยวกูจะเฝ้ายามให้เป็นยามที่สอง ตอนนี้ก็เป็นเวลาผ่านไป3 ชั่วโมงถึงเวรยามของไอ้โด่งแล้ว โด่ง ถึงเวรยามมึงแล้ว
ไอ้เจ็บตะบานเล็กมาเอง
ว่าได้ละยังอยู่หอยลิเกเป็นเรื่องสมมุติ
เขาแต่สมมุติเตอ
กัดอ้อย
แต่กี้ชอบลิงกายอันสมมุติถ้าใจต่างเฮ้ยก็กำ
<laughs> อ๋อมึงบอกว่าลิเกถ้าเป็นเรื่องสมมุติแสดงว่าถ้าเจ้าภาพเอาเงินมาจ่ายเขาบอกว่าสมมุติก็ไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงิน
ไม่ใช่อย่างนั้นแต่อันนี้เขาทำสัญญาแล้วยังไงก็ต้องจ่าย
โอ้ย อ๋ออาเด็กเต้าเนี่ยมาค้าง
เดเดอร์
เด็กเต้า
เดพร้อมบ้าน
เด็กพอมันเตจูไอ้บ้านอ่ะพลาโซ ฮีทำไมเอ้ย ยาโอ้ยยาอีนานของยากระเบยอีนานของยากู
โอ้บยาแล้วก็มโนปฏิเนาะเอ้ย
เมื่อแต่กระเบยอันเตมันแต่เจิงที่นี่ล้วนๆเลย
กูสาตามมันมาติดๆเพราะพระองค์ท่านให้มันเอาเงิน500,000วันนี้ยังไงยังไงก็แล้วแต่
ครับ
มึงดูแผนการกูไว้
ครับผม
ที่นี่ป่าเยอะจังวะ ขอนไม้ก็เยอะไปหมด
มัน โอ้ โอ้ ต้นไม้เยอะแยะเลย
รถสิบล้อวิ่งผ่านหรือเปล่า
มันละเมอมันละเมอ
ฮะ
มันนอนละเมอ
มันนอนละเมอเอ้าคนเลยเมื่อกี้นี่
คน
กูนึกว่าขอนไม้
โอ้
ตายตาย ไอคนเมื่อกี้เป็นคน
คน
และไอ้นี่ล่ะ
ไอ้นี่เป็นปลาไหล
ไม่ได้ คืนจักช้าเดี๋ยวมันตื่นขึ้นมาจะไม่ได้การ
เราต้องรีบ
เดี๋ยวไปค้นหาก่อน เริ่มจากไอ้คนนู้นก่อนแล้วกัน
คนนั้น ค่อยๆลูกพี่ ลูกพี่ค่อยๆเดี๋ยวมันตื่น
อยู่ตรงไหนของมันวะ เบาๆเบาๆเบาๆ
ครับผมเดี๋ยวผมดูเส้นทาง
โอ้โห เฮ้ยมันจับมือมันจับมือ มันจับมือกู เอา
ค่อยๆค่อยๆลูกพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
ครับ
ถอยดิ
ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่น่าจะมี
มันซุกไว้ตรงไหนของมันวะ
น่าจะไม่มีที่หัว
อันนี้นี่
นี่กระเป๋า
อยู่ดิ
โชคดีของเราแล้วลูกพี่ มัน
เปล่าผมไม่ได้มาทำอะไรครับ ผมหลงทางมา เดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ มันมองหน้าวะ ผมกลับก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมล่อให้มันมาทางนี้ลูกพี่ก็คอยหยิบเด้อ
อ๋อมันหลับตาก็ตายอุ้ยกูก็ใจหายใจความหมด
ไอเราก็คิดว่าแต่มันตื่นไม่เป็นไรเอาต่อ
เอ้ย
เฮ้ย
ตาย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  ตายกูตายตาย ผมไม่ได้มาทำอะไรครับผมไม่ได้มาทำอะไรจริงๆโอ้
เฮ้ยลูกพี่
ไอ้อากิบันเอ้ย
มันน่าจะละเมอ
สงสัยมันจะระเบอ
ใช่ ค่อยๆลูกพี่ ดึงได้กระชากเลยลูกพี่
มึงนี่ระเบอบ่อยเหลือเกินวะ กู เฮ้ยกูไม่ใช่ไอติ โอ้
ระวังนะลูกพี่ นั่น
ดีนะกูเป็นผู้ชายถ้ากูเป็นกระเทยนะมึงเสร็จเลยละมึงโชว์ อ้าว เวลาจะให้ก็ให้ง่ายเหลือเกิน
เสร็จธุระแล้ว
ไปเดี๋ยวเสียเวลา เร็ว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 เดี๋ยวกี้
ดง ยอง
ฮะ
ตื่นแล้วเดินทางต่อได้เวลาแล้ว
ไป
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 โอ้
โอ้กูกำลังนอนอย่างสนุกสนานเลย
เฮ้ยเร็วสิ
อานามารูดซิปอันนี่ไอ้เองเลยฮะ
เต้ไอ้นายนตัวรูดซิบเอง
อะไรนี่มึงนอนแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยเนี่ย
โอ
มึงนอนอะไรไม่รูดซิบรูดอะไรทั้งงูเข้าไปมึงเอ้ยมึงระวังนะ
้ โอ้ก็ชื่อนุ่มเนาะ
เฮ้
เงินล่ะ
เงิน อยู่กับไอ้โดงกูเว้นที่สองไอ้โดงเว้นที่สาม
อ๋อเวรแรกเวรสอง
เออ
เงิน
ฮะ
เงิน
กระเป๋าเงินเนี่ยอยู่ไหน
ก็ให้ไปแล้วเด้
มึงให้ใคร
มึงให้กับใคร
ก็ให้มึงไง
จะบ้าหรือยังไงไหนล่ะ
นี่ก็กูนอนอยู่ตรงนี้มึงมาปั๊บกูก็นึกว่ามึงมาจะก้อยกูก็ยื่นให้นะ
เฮ้
เฮ้ย
ใช่ไหม
กูยื่นให้กับมือนี่นะ
รอยเท้าใครวะ
รอยเท้าหลายเท้าเลย ไม่ใช่รอยเท้าเราอย่างแน่นอนเพื่อน
ใช่
แสดงว่าเมื่อคืน
โอ้ทมจึงอันติด
เล็กกว่ากูไม่ใช่แน่นอน
โอ้
กูว่า
แสดงว่า
เงินล่ะ
เงินเราถูกขโมยไปแล้วเพื่อน
ถูกขโมย
โอ้โหโทษตายแน่
ทำยังไงดีโดง
กูก็นึกว่าเป็นมึงกูก็เลยให้ยื่นให้
เอายังไงดีวะเพื่อน
มึงคงรู้ดีแล้วใช่ไหม ว่าโทษเราสถานใด กูบอกแล้วยังไง
หัวขาด
ว่าอย่าเผลอเลอกัน
แต่เพื่อนเองอย่าลืมนะว่าความจริงน่ะมันเป็นสิ่งไม่ตาย เราก็กลับไปทูลต่อพระองค์ก็ได้บอกว่าเงินมันหายจริงๆท่านคงไม่ว่าอะไรหรอกแค่500,000ขนาดกูเนี่ย20,000เงินล้านยังไม่จ่ายเลยยังไม่ผิดเลย
เตราหอย เฮ้
เราจะตายอย่างราชสีห์ไม่ยอมหนีอย่างสุนัข
เออ
ทำความผิดก็ต้องรับผิด
ใช่
ปะ
ไปเพื่อนไป
โดงอยู่ไหม
<laughs> ไม่เคร่งอะ
ฝ่าบาท ทูลฝ่าบาท บัดเดี๋ยวนี้เงินจำนวน500,000 บาท หายไปแล้วพระเจ้าค่ะ
เงิน500,000หาย เงินเพียง500,000มึงรักษาไว้ไม่ได้หรอวะ กูสั่งมึงว่าอย่างไร ให้นำเงิน500,000 บาท เก็บรักษาให้ดี ห้ามตกหล่นแม้แต่สตางค์แดงเดียว แต่มึงกลับรักษาเอาไว้ไม่ได้ เสียแรงที่กูไว้ใจ
ขอเดชะพระองค์ท่าน ยังฝีมือออกหลวงลอย เป็นไปไม่ได้ที่จะรักษาเงินไว้ไม่ได้ เกล้ากระหม่อมเคยเตือนพระองค์ท่านแล้วไม่ใช่หรือพระเจ้า ว่าเราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าของมัน รู้แต่ว่ามันเป็นเด็กวัด เพียงแค่ช่วยเหลือพระองค์ พระองค์ก็ยกตำแหน่งออกหลวงให้กับมัน เงินเดือนมันอาจจะได้ แต่ก็เพียงเงินเดือน แต่นี่เงินตั้ง500,000ไอ้ลอย ทำไมพระองค์ท่านดีกับมึงขนาดนี้ ข้าวแดงแกงร้อนยศถาบรรดาศักดิ์ ก็มอบให้มึงทุกอย่าง มึงคิดโกงเงินหลวงได้ยังไง กูอยากจะรู้แล้วกัน
เราไม่ได้โกงเราไม่ได้คิดอย่างนั้น
มึงไม่ได้โกงมันจะหายไปได้ไงมึงก็โกง มึงก็ขี้โกงเลยแหละ
เราไม่รู้
มึงเอาไป
เราไม่ได้เอา
ให้เมียมึงเมียมึงอยู่ที่บ้านเพราะเมียมึงท้องไงโอ้ย
หุบปากซะนี่เราไม่ได้เอา
ต่อหน้าพระพักตร์ของกู มึงยังกล้าทำอย่างนี้ แล้วลับหลังกูเหรอวะ จะไว้ใจมึงได้อย่างไร
ขอประทานอภัยพระเจ้า
ออกลุงลอย ยอมรับสารภาพมาซะโดยดี หากเจ้าเอาเงิน500,000 บาทไป โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
ขอเดชะ กระหม่อมขอยืนยันด้วยสัตย์จริง ต่อให้ชีวิตกระหม่อมจะหาไม่ก็ตาม กระหม่อมไม่รู้จริงๆ เงินจำนวน500,000ว่ามันหายไปได้ยังไงพระเจ้าค่ะ
เงิน500,000หายไป ตอนนี้กูไม่มีหลักฐาน จริงอย่างที่เจ้าพูด ของกลางคือเงิน500,000 บาท
ขอเดชะพระเจ้า ตอนนี้อาจจะไม่มีหลักฐาน แต่เก้าคงคิดว่า มันก็คงจะไว้ไหนไม่ได้นอกจากบ้านมันเก้ากระหม่อมอยากจะทูลเสด็จไปที่บ้านมันค้นบ้านมันต้องอยู่กับเมียมันหรืออยู่ในบ้านมันต้องได้สักแห่งนึงแหละพระเจ้า
ขอบใจสำหรับความคิดเห็น
ขอเดชะ ขอเดชะพระองค์
ว่าอย่างไร
ที่คุณพิชิตพูดมา มันก็ถูกแต่ว่าไอ้ตอนที่เงินมันหายมันหายที่ป่า เงินมันหายที่ป่าแล้วทำไม ไม่ไปหาที่ป่าก่อนแล้วทำไมต้องเจาะจงไปหาที่บ้าน
ก็มันก็ต้องเอาไปไว้ในบ้านใครจะไว้ในป่า
เอาละเอาละ เพื่อความบริสุทธิ์ใจของออกหลวงลอย
พระเจ้าค่ะ
กล้าไหม ให้ข้าเนี่ย ไปค้นบ้านเจ้า
กระหม่อมบริสุทธิ์ใจพระเจ้าค่ะ ทูลเสด็จ พระองค์ท่านไปที่เรือนประธาน ค้นได้ทุกซอกทุกมุมเลยพระเจ้าค่ะ
ดี
ใช่
งั้นนำข้าไป
ไปออกลงเลย
เต้าจ้าโน่
ด่าบาดไม่หนามุ้ยเนี่ย
บัดอีนก
แล้วพระเจ้าค่ะ
ตรอยปะเตี้ย อยู่
คอยการกลับมาของพี่ลอย จะเป็นอย่างไรบ้าง เดินทางไปเมืองนครถ้ำเพื่อนำเงิน ไปบูชาข้าพระพุทธรูปแต่ก็ยังไม่กลับมาบ้านสักที คิดแล้วก็แสนจะเป็นห่วง ไม่รู้ว่าป่านนี้พี่ลอยจะอยู่ที่ไหน
นวล นวล
พี่ลอย
มันเกิดเรื่องใหญ่แล้วนวล
พี่เป็นอะไร ทำไมต้องร้องไห้
ฟังพี่ดีๆนะนวล เงินจำนวน500,000 บาท ที่พี่ได้รับมอบหมาย ให้นำสู่เมืองนครถ้ำ ตอนนี้มันหาย ถูกขโมยในระหว่างทางนวล
เงินหาย
ใช่
มันหายได้ยังไงนะจ๊ะพี่
พี่ไม่ได้ทำ เธอเชื่อพี่ใช่ไหมนวล
ฉันเชื่อพี่เป็นคนดี เงินจำนวนนั้นพี่ไม่ได้เอาไปอย่างแน่นอน ฉันจะอยู่เคียงข้างพี่เองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ใจเย็นนะจ๊ะ
นี่น่ะเหรอ คือเรือนประธาน ของออกหลวงลอย
พระเจ้าค่ะ
ฉลอยว่า ผู้หญิงคนนี้ ก็คือเมียของเจ้าใช่หรือไม่
ขอเดชะทรงได้โปรด หม่อมใช้นามว่านวลจันทร์เป็นเมียของพี่ออกหลวงลอยไปค่ะ
การที่เรา เสด็จมายังบ้านของท่าน คงจะรู้จุดประสงค์แล้วล่ะนะ ว่าเงินจำนวน500,000 บาท ได้ถูกขโมย แต่เนื่องด้วยว่า ออกหลวงลอย ได้ทำเงินหายไป เราจึงสงสัย มาขอค้นบ้าน เจ้าคงไม่ขัดเรานะ
หม่อมฉันไม่ขัด ในพระทัยของพระองค์ท่านหรอกเพคะ ในเมื่อเงินจำนวนนั้นหายไป ก็ถูกแล้วที่พระองค์นะจะต้องมาค้นบ้านของหม่อมฉัน เชิญเถิดเพคะ
คุณพิชิต
รับด้วยเกล้าไหมอ่ะ
ค้นบ้านออกหลวงลอย
พระเจ้าค่ะ
พี่ใจเย็นๆนะพี่ข้าง
หยุด มึงจะไปไหน
คำสั่งพระองค์ท่านสั่งให้ค้นบ้าน
อ๋อ
ไม่ได้ยินเหรอ
กูได้ยิน แต่ก่อนที่มึงจะไปค้น ในฐานะที่กูก็เป็นเจ้าบ้านกูขอค้นมึงก่อน
อ๋อต้องมีอะไรต้องบอกผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ต้องบอกก่อนดูยศดูยศ
มีอะไรก็ต้องบอกผู้ใหญ่โดง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ต้องบอกก่อน
ได้
ยกมือ มึงบ้าเปล่า
อ้าวก็แล้วมึงยกมือทำไมอ่ะ
กูให้มึงยกมือ
อ้าวก็มึงยกมึงบอกกูยกมือเสือกยกเอง
ยกสูงสูง
อย่าให้สูงเลยเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะเปะ ปรับปรุงหน่อยนะ
เฮ้ย ไม่มีตรงนั้นไม่มี
อ่ะเรียบร้อยแล้วเตรียมไปจับใบแดงใบดำได้
จะบ้าแล้วไม่ได้คัดเลือกทหาร
ไป
เรียกไป
มึงเอาเงินไปไหน
อยู่ในห้อง มึงเอ้ยแล้วมึงถามเงินอะไรเนี่ยกูบอกเงินกู
พระองค์ อ๋อ
เงินกูอยู่ในห้องกูนู่น
ไว้นานหรือยัง
เพิ่งไว้ มึงถามอะไรเนี่ย
กูกลัวมึงลืม
กูไม่ลืมหรอกกูโตแล้ว
ไม่รู้เงินทองของนายกาย
พูดไร้สาระมึงเนี่ย
มึงไว้แถวไหนล่ะ
อยู่ในหมอนเฮ้ย พระองค์ท่านนี่เขากำลังจะ
มีพิรุธมึง
มีพิรุธ
คนอื่นเขาใส่เสื้อสีแดงหมดมีมึงคนเดียว
อ้าวทำไม
ใส่สีม่วง
อ้าวกูแม่มะพ่อไม้เว้ย
มึงพอมาไอ้ปากก็ห้อยเขาสีแดงสีม่วงไปดูอย่างกูนี่หลากสี
เอาเรื่องของมึง
ไปได้
เดี๋ยวก้าวหม่อมขอค้นก่อนไหมจ๊ะ
เชิญ
พูดกับมึงนี่มันไร้สาระทางนี้ไหม
มึงไว้ตรงนั้นแน่นอนใช่ไหม
ใช่ มึงจะถามอะไร
ถามดู
มากมายแท้
เจ้าไม่ต้องกลัวนะออกหลงรอย หากเจ้าบริสุทธิ์ใจ
หม่อมฉันบริสุทธิ์ใจพระเจ้าค่ะ
โทษก็จะไม่ตกถึงท่าน
แต่เงินมันหายที่ป่ามันมาหาที่บ้านมันจะเจอนี่พระองค์ ทำไมไม่ไปหาตามปงตามป่า
ใช่พระเจ้าค่ะ
ใช่น่ะสิ
เมนหาโดง
พระองค์กับพ่อพระองค์
เออ
อาเด้งเท่าบัดอีดบรัวน้องอีเนี่ยมึงเคยอ้อยเบอร์จะเกเวียมเปื่อโม
เมนไฮ
เจอแล้วพระเจ้าค่ะพง
ทำไมมันไม่คาบมา
นี่พระเจ้าค่ะ
เงิน500,000
หยิบไป
จริง
นี่พระเจ้าค่ะ
ไอ้ออกหลวงลอย
โอ้ย
บอกแล้วว่ามันต้องเอามา